Dance, dance to the dead, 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 dance to the dead, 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 dance, dance to the dead, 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 dead.
เอาละครับท่านผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้แล้วก็ จะมาสอนวิธีการลง mod พื้นฐานนะครับ ก็ mod ที่ผมจะสอนลงมันจะเป็น mod พวกแบบเสกของอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมี2ตัวนี้ที่จะให้ดาวน์โหลดนะครับ แต่ ถ้าไม่อยากยากนะครับ เพราะว่าเวลาโหลดไปแล้ว เราต้องเปิดไฟล์ขึ้นมาแล้วสมมติว่าเนี่ย ในไฟล์นั้นน่ะมันมีไฟล์ประมาณนี้ใช่ไหมเราก็ต้องเอาอันนี้กับอันนี้ออกแล้วลากแค่2อันนี้ไปใส่ ทั้ง2ไฟล์นะครับ อันนี้ก็ ถ้าไม่อยากยากแบบนี้ก็ไม่ต้องโหลด2เว็บนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากโหลดแบบนี้มั่นใจกว่าก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ ถ้าใครอยากได้เนี่ยไอ้ mod ตัวนี้เลยเนี่ย เป็น mod เลยนะครับ อันนี้คือไฟล์ mod ที่ผมเซฟเอาไว้ เพราะว่าเวลาที่เราจะเล่นน่ะสมมติว่าอ่ะเราจะเอาไปโปรแกรมโกงเนี่ยเรียกมันว่าโปรแกรมโกงแล้วกันไอ้ mod เสกของอะไรเนี่ย ถ้าเราไปเล่นใน story mode โหมดธรรมดาแบบโหมดไปทำภารกิจอะไรแบบไม่เล่นกับเพื่อนเนี่ย มันจะเล่นได้นะครับ แต่ถ้าเราจะเข้าไปเล่นในโหมดออนไลน์ มันจะเล่นไม่ได้ เราก็เลยต้องจำเป็นต้องแยกโฟลเดอร์ออกมาแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไอ้โฟลเดอร์ตรงนี้ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ไอ้ลิงก์2ตัวนี้ด้วยนะ Menyoo กับ SCRIPTHOOKV นะครับ
Okay.
ก็นะครับ วิธีการเข้าไฟล์นะครับ ผมโหลดใน Steam นะฮะ ก็เข้ามาที่ Steam แล้วก็มาที่คลังนะครับ คลังแล้วก็มาที่หน้าเกมตรงนี้นะฮะ แล้วก็กดมาที่ฟันเฟืองตรงนี้ แล้วก็จัดการนะครับ กดจัดการแล้วก็เปิดหาไฟล์ไปในเครื่องครับปึ๊บ แล้วก็กางออกไปเลย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เปิดโฟลเดอร์ที่ผมให้ดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ เนี่ยแค่นี้นะฮะ แล้วก็ลากเนี่ย แล้วก็ลากมาใส่ ปึ๊บ แค่นี้นะครับ แล้วก็มี mod ละ ไม่ต้องไปโหลดไปอะไรยากหลายขั้นตอนนะครับ โหลดแค่ไฟล์ตัวนี้มาครับเสร็จแล้วนะฮะ ทำไมผมถึงทำไฟล์มาแบบนี้ เพราะว่า ยังไง ผมต้อง เวลาที่จะเล่น ออนไลน์เนี่ย เราต้องมาลบไฟล์นี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วตัวนี้ ตัวนี้ออกนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันเป็นโปรแกรมโกงอ่ะ มันจะไม่ เวลาระบบเกมมันค้นหาเจอ มันจะ ไม่ให้เราเข้านะครับ เราจะเล่นออนไลน์ไม่ได้ครับ พูดง่ายๆ ก็ต้องลบออก ก็เลยสร้างเป็นโฟลเดอร์แบบนี้มานะครับ อันนี้ผมก็เอาไว้แบบ ไปโกงเล่นเหมือนในคลิปที่ผมไปทำแบบพวก Story Mode ประมาณนั้นนะครับ แต่เข้าเล่นออนไลน์ก็จะไม่ได้ เป็นยังไงไปดูกันครับ ผมจะเข้าไปเล่นให้ดู เอาแล้วนะครับเข้ามาก็จะมี หน้าตาเป็นเกมปกตินะครับนี่คือผมยังทำภารกิจอะไรไม่เสร็จเลย อันดับแรกนะครับผมจะสอนวิธีการเสกรถนะครับ basic ง่ายๆเลย เลือกมาที่ กดเข้ามาหน้านี้กด F8 นะครับ กด F8 2 ครั้งจะเป็นการปิดนะครับกด F8 หรือกดเครื่องหมายลบก็ได้นะครับ กด F8 ขึ้นมาแล้วก็อันนี้จะเป็น Player Option นะครับ นี่จะเป็น แบบ อ่านๆเอาซะ <laughs> นี่จะเป็นการปิดดาวติดดาวนะครับการติดดาวนี่ก็จะเป็น บวกดาวเห็นไหมอยากให้ติดดาวอะไรมันก็กดบวกไปซะแล้วก็กดลบลงมาได้แล้วกด เป็น never ตรงนี้นะครับมันก็จะไม่มีวันติดดาวเลยครับมันจะทำอะไรก็ได้นะครับ super run นี่น่าจะวิ่งแบบซุปเปอร์เลยนะฮะอันนี้ก็เป็นยังเปิดไว้นี่ก็เป็นอมตะนะ เนี่ยถ้าไม่เปิดไว้นะฮะ หนึ่ง เห็นไหมระเบิด เนี่ยคือตรงนี้นะผมเปิดละ ปึ๊บ เห็นไหมไม่เป็นไรละทีนี้ แล้วก็อันที่สองผมจะสอนเป็นบางอย่างเท่าที่ผมรู้นะอันนี้ก็เป็นการหายตัว นะหายตัวไม่มีใครเห็น เนี่ย หายตัวไม่รู้โอ้ my god <laughs> โอเค นั่นก็เป็นการเสกรถนะครับนี่ครับมาที่ วิชี่ spawner นะครับตรงนี้นะแล้วก็เลือกเป็นอันนี้เป็นหมวดรถนะว่าจะเอารถอะไร อันนี้ก็เป็น ซุปเปอร์เป็นพวกซุปเปอร์คาร์ อันนี้นะแบบ นี่ก็เป็นพวกหมวดรถสปอร์ต นะฮะนี่เป็น ออดี้อะไรก็ไม่รู้ที่ตัวหนังสือไม่ครบนะ นี่เป็นสปอร์ตคลาสสิกนะก็แล้วแต่คุณจะเลือกเลยพวกรถถังก็อยู่ประมาณตรงนี้นะ พวกเนี้ย จะเป็นรถที่แบบเถื่อนๆนิดนึง <laughs> รถเกียร์ไม่รู้คันบักเอกเลยนะ ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็การแต่งรถก็จะมาที่ เดี๋ยวผมเอารถคัน ที่มันดูการตกแต่งง่ายๆดีกว่าอ่ะคันนี้ การแต่งรถก็มาที่หมวดนี้แล้วก็เป็น หมวด แป๊บนึงออกก่อน มาที่หมวด Menyoo Custom ตรงนี้นะนี่ก็เป็นแบบ แล้วแต่จะแต่งเอาเลยก็ได้เนี่ยสปอยเลอร์อะไรพวกเนี้ย เนี่ย เปลี่ยนเอาได้นะครับ skin skirt นี่ก็เป็น auto upgrade นะครับ แบบสมมติว่าเรามาอยู่ตรงนี้กดลูกศรในการเลื่อนนะฮะลืมบอก กดลูกศรสมมติว่าอยู่ตรงแรกกดลูกศรขึ้นมันก็จะลงมาอันสุดท้ายสุดอันนี้ก็เป็น auto upgrade เนี่ยมันจะอัปเกรดให้อัตโนมัติ มันจะเอาแต่พวกของ rare มาให้นะครับของที่ราคาแพงๆอันนี้ก็เป็น top speed ว่าจะเอาแบบ กิโลเมตรกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงกี่ไมล์อะไรประมาณนี้นี่ก็เป็น การออกตัวนะครับ ว่าจะออกตัวได้เร็วแค่ไหน อันนี้ก็เป็นแรงม้า ก็จะปั่น top speed ได้สูง อันนี้การออกตัวนะครับเช่นอะ ออกตัวธรรมดาปุ๊บ เห็นไหมล้อไม่ฟรีใช่ไหม เพิ่มการออกตัวไป เห็นไหม มันก็จะออกไปได้เร็วขึ้นนะ อันนี้เป็น light ก็เป็นไฟหน้า ไฟหน้านะ นี่แหละ ประมาณนี้แหละ นี่แหละ นี่ก็เป็น เป็นชื่อ weapon นี่อย่าไปเลย <laughs> อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ไม่เคยใช้นะครับ นี่ก็เป็น weapon ก็เป็นพวกอาวุธนะฮะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นแบบการเสกมาทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยนะฮะ อาวุธทุกอย่างที่ในเกมนี้มี อันนี้ก็เป็นการเพิ่ม magazine นะครับ อันนี้มันน่าจะ มีให้อยู่แล้วเปล่าวะ นี่เป็นกระสุนแบบไม่จำกัดนะ ยิงเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะ ประมาณนั้น ทีนี้ฮะ แล้วตอนที่ผมบอกว่าเวลาลง mod Menyoo เนี่ย SCRIPTHOOKV อะไรเสร็จแล้วเนี่ย ลงพร้อมกันแล้ว มันจะไม่สามารถเข้าไปเล่นออนไลน์ได้นะครับ เข้าวิธีการเล่นออนไลน์ก็ มาหน้านี้แล้วก็มาที่ออนไลน์ นะ แล้วกด อะไรเนี่ย GTA ออนไลน์ กด go ไป มันจะมาโหลดอย่างนี้แหละ แต่มันจะเข้าไม่ได้เห็นไหม ก็คือเรามี mod อยู่นะครับ การที่จะเข้าเล่นได้ นะครับ เราก็ต้องไปลบออก แบบที่ผมพูดก็ต้องมีลบไฟล์ออก เห็นไหม นี่มันจะเปลี่ยนมาเป็นตัวแฟรงคินให้เลย ก็คือมันไม่สามารถที่จะเข้าได้นะ มันก็จะสุ่มมาว่าเราจะเล่นตัวไหน ออกมาตรงหน้าจอตรงนี้แล้วก็ เข้าไปหาเปิดไฟล์เกมนะฮะ ผมก็จะอยู่ในนี้ใช่ไหม กดที่ขวาก็ได้ฮะ หรือใครจะไปกดฟันเฟืองตรงนี้ก็ได้ ไม่ผิด ยังไงก็ได้ ขอให้เปิดไฟล์เกมได้ ก็มาเปิดดูนะฮะว่า มันมีอันไหน ตัวนี้ delete นะครับ delete มันจะไปอยู่ในถังขยะ ถ้าไม่อยากให้มันอยู่ในถังขยะ กด shift แล้วกดปุ่ม del หรือ delete ตรงคีย์บอร์ดนะครับ ปึ๊บ แล้วกด yes เนี่ยมันจะไม่ไปอยู่ในนี้เลย มันจะไม่โผล่มาในถังขยะเลย ดูนะ เดี๋ยวผมอันต่อไปเป็น อะไรนะ ใช่ไหม menu.asi เนี่ยแล้วกด shift delete กด yes เห็นไหม มันจะไม่ไปโผล่ในถังขยะแล้ว แล้วก็เป็น SCRIPTHOOKV ตัวนี้นะฮะ shift delete ปั๊บ <coughs> ประมาณนี้ แค่นี้ฮะ 4 ตัวนี้ แล้วก็เข้าไปในเกมใหม่ มันก็จะเล่นได้ปกติเลยนะ พอเข้ามาในเกมแล้วกดออนไลน์ตรงนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็รอนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เครื่อง แล้วก็เน็ตด้วยนะครับ เน็ตก็มีส่วนนะครับ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์เลยได้ดีเนี่ยก็มีส่วนในความเร็วนะครับ ซึ่งเกมนี้ผมเอาลงใน M.2 นะครับ เป็น M.2 NVMe มันก็จะเร็วกว่า SSD แล้วก็ฮาร์ดดิสก์นะครับ ถ้าฮาร์ดดิสก์นะครับ ย้ำว่าฮาร์ดดิสก์เนี่ยผมเคยเข้าแล้ว เน็ตตัวเดียวกันนี่แหละนะครับ ผมเคยนั่งรอครึ่งชั่วโมงนะครับ นี่ก็เป็นฮาร์ดดิสก์มันเก่านะครับ มันก็เลยนาน แต่ฮาร์ดดิสก์ใหม่ก็อาจจะเร็วกว่านั้นนะฮะ อาจนะฮะ ผมเคยนั่งรอ 30 นาทีเพื่อจะเข้าเล่นออนไลน์ เพราะว่ามันต้องโหลด map มาจากฮาร์ดดิสก์จาก SSD แล้วมัน SSD ก็จะเร็วขึ้นมาหน่อย แต่ตัวนี้ผมลง M.2 นะครับ ก็จะไวหน่อย แล้วก็เน็ตก็ต้องไวด้วย ถ้าใครเน็ตเร็วก็จะเร็วกว่านี้นะฮะ อ่ะ มาแล้วก็ประมาณนี้ ของผมก็โหลดประมาณนาทีกว่าๆ2 นาทีประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็ผมก็ซื้อรถมาแล้วนะครับ คือแอบเล่นนะฮะ เดี๋ยวสอนวิธีการซื้อรถซื้อลงรถอะไรในคลิปต่อไปนะฮะ ประมาณนี้ ผมก็เนี่ยก็เล่นได้ปกติแล้วแค่นี้นะครับ แล้วเผื่อมีคนถามนะครับ แล้วแบบ นี่ผมออกเลยนะ คือเสร็จแล้ว ก็เล่นปกติได้เลยไปทำภารกิจอะไรปกติเลยนะครับ เนี่ยแบบเนี้ย นะแต่ทำไมไม่มีคนเลยวะ แปลกๆนะ <laughs> ออกเลยครับ เดี๋ยวผมออกเลย แล้วผมก็ทำการแต่งท่อแต่งอะไรมานิดๆหน่อยๆ อันนี้รถฟรีนะครับ เดี๋ยวสอนมารับรถฟรีคลิปหนึ่งนะ เดี๋ยวถ้าทำไปมันจะมั่วเกินไปแล้วมันคลิปจะนานนะ แล้วถ้าอยากเอา mod ไปเล่นใน Story Mode เหมือนเดิมก็เปิดไฟล์เกมเหมือนเดิมฮะ นี่นะฮะ ก็เปิดไฟล์เกมขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วก็ลากไอ้นั่นไปใส่เลยนะครับ เปิดไฟล์เกมแป๊บปุ๊บ แล้วก็เปิดตัวนี้ที่ผมให้โหลดมาใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็ลากกดตรงเนี้ยให้มันเป็นสีฟ้าทั้งหมดคุมทั้งหมดนะ หรือจะกดเลื่อนเมาส์ค้างแบบนี้ หรือจะกดคลิกตัวนึงแล้วก็ Ctrl A ได้เหมือนกันนะครับ มาอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ลากไปใส่เลย แต่ผมจะไม่เอาใส่นะ เพราะว่าผมจะเล่นออนไลน์อยู่นะครับ แล้วครับเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้า คลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย